สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในช่องพักยกมวยไทย Online ช่องสำหรับคนดูมวยวิเคราะห์ก่อนชก เจาะลึกคู่เด็ดมวยดังมวยรองเรามีมวยชอบให้ทุกวันครับถ้าคุณชอบมวยตรงนี้แหละคือที่ของคุณครับผมวันนี้นะครับเราก็มาวิเคราะห์มวยครับพร้อมให้2ตัวชอบศึกพลังใหม่วันพุธที่ 18 มิถุนายน 2568 นะครับตัวชอบคู่แรกเลยก็เป็นคู่ที่ 3 ของรายการในช่วงแรกนะครับผมรองคู่เอกครับเควินวันของโอม WKO ครับเจอกับเพชรพัทยาชิวมวยไทยนะครับคู่นี้เจอกันในพิกัด 122 ปอนด์ ทางด้านของเควินนี่เป็นนักชกวัย 31 ปีครับนักชกจากประเทศสเปนนะครับ ส่วนสูง 167 เซนติเมตรครับชกมวยมา 18 ครั้งครับฟิตซ้อมอยู่ที่วันของโอม WKO ครับหรือทีเด็ด 99 นะครับ สไตล์การชกของเจ้าตัวก็เป็นมวยอึดถึกทนนะครับ เดินหน้าเบียดชนครับขยันออกอาวุธครับหัวจิตหัวใจดีครับใจสู้ครับ ส่วนทางด้านคู่ชกของเขาก็เพชรพัทยาชิวมวยไทยนะครับเพชรพัทยาเนี่ยอายุ 33 ปีครับเป็นรุ่นพี่ 2 ปีครับส่วนสูง 165 เซนติเมตร เป็นนักชกจากจังหวัดจันทบุรีครับแต่มาฟิตซ้อมอยู่ที่ชลบุรีนะครับค่ายมวยชิวมวยไทยครับชกมวยมา100 กว่าครั้งแล้วนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่59 กิโลครับสไตล์การชกของเจ้าตัวก็เป็นมวยฝีมือนะครับตั้งรับจับทางชกได้ฉลาด IQ มวยดีครับหมัดศอกอันตรายฉายาของเขาคือขุนศอกปิดวิญญาณนะครับ สถิติไฟล่าสุดของทั้งคู่นะครับผมทางด้านของเควินถือว่าสถิติดีเลยนะครับไฟล่าสุดก็พลิกชนะคะแนนตำนานไทย PK แสนชัยมวยไทยยิมมาครับ ไฟนั้นนี่พลิกได้อย่างดูเดือดเลยนะครับ ส่วนทางด้านของเพชรพัทยาไฟล่าสุดเจ้าตัวก็ไปต่อยศึกวันลุมพินีมานะครับเอาชนะนักชกจากญี่ปุ่นครับอิโกโอตะมานะครับฟอร์มถือว่าดีใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับ ส่วนตัวชอบคู่นี้ผมก็มองไปทางฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพัทยาครับเพชรพัทยาเนี่ยได้กระดูกมวยการผ่านมวยนี่ถือว่าดูดีกว่าครับ คู่นี้นี่ต้นๆเนี่ยมีโอกาสได้นับได้น็อกกันแน่นะครับถ้าเกมปลายๆนี่ผมให้ทางด้านความเก่าของเพชรพัทยาครับส่วนคู่ถัดมานะครับก็เป็นคู่เอกของรายการนะครับชาติมังกรช.5 พยัคฆ์เจอกับลำน้ำโขง BS มวยไทยครับ ทางด้านของชาติมังกรนี่ต่อน้ำหนัก2 ปอนด์นะครับให้ลำน้ำโขงครับชาติมังกรนะครับนักชกวัย 23 ปีส่วนสูง 169 เซนติเมตรชกมวยมาแล้ว100 กว่าครั้งครับฟิตซ้อมอยู่ที่ช.5 พยัคฆ์น้ำหนักปล่อยๆของเจ้าตัวอยู่ที่ 65 กิโลกรัมนะครับสไตล์การชกก็เป็นมวยฝีมือครับดักจังหวะสาดแข้งนะครับหมัดศอกคม เหลี่ยมมวยดีครับรวดเร็วครับ ส่วนทางด้านของ คู่ชกเขานะครับลำน้ำโขงครับลำน้ำโขงนี่ก็อายุ 24 ปีนะครับส่วนสูง 167 เซนติเมตรเป็นนักชกจากสปป.ลาวนะครับชกมวยมาประมาณ 90 ครั้งได้ครับฟิตซ้อมอยู่ที่ BS มวยไทยนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 67 กิโล มากกว่าทางด้านของชาติมังกรถึง2กิโลเลยนะครับ สไตล์การชกก็เป็นมวยซ้ายครับ บวกมวยเข่าครับ มวยบูครับ เปิดเกมเจาะยางต่อยหมัดครับ เดินหน้าชน วงในก็ปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นนะครับ สถิติฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่นะครับ ทางด้านของชาติมังกรก็แพ้คะแนนให้ดิธิเดชสอสมหมายมานะครับ ส่วนทางด้านของลำน้ำโขงก็เอาชนะคะแนนเพชรสิทธิ์ฉลองศักดิ์มานะครับ ส่วนตัวชอบคู่นี้ครับรูปเกมต้นๆนี่ถ้าไม่ได้นับไม่ได้น็อกกันนี่ผมมองไปปลายชาติมังกรนะครับ ความเก๋าความเป็นมวยจะได้เปรียบกว่าจะดูดีกว่านะครับผมตัวชอบคู่นี้ชอบไปทางชาติมังกรช.5 พยัคฆ์ครับ จะเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนลำน้ำโขงไปได้ครับผม ก็จบกันไปนะครับสำหรับ 2 ตัวชอบวันนี้ครับ พักยกมวยไทย Online ถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้ดีเนื้อหานี้เด็ดวิเคราะห์นี้แม่น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ และถ้าอยากได้ทีเด็ดมวยก่อนใครทุกวัน พร้อมเข้ากลุ่มวิเคราะห์สดๆกับทีมงานมืออาชีพ กดเข้ากลุ่มไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม พักยกมวยไทย Online วิเคราะห์มวยสุดอิ่มจุกทุกคู่แน่นอนครับผม สวัสดีครับ